อ่ะวันนี้จะมาพูดเรื่องข้อดีข้อเสียของ Bitcoin กัน ข้อที่หนึ่งเลยคือการกระจายอำนาจ Bitcoin เนี่ยเป็นสกุลเงินที่ประชาชนเนี่ยควบคุมมันเอง มันไม่มีรัฐบาลไหนหรือว่าแบงก์ไหนในชาตินี้นะครับผมที่ควบคุมมันได้ มันคือสกุลเงินของประชาชน ข้อที่ 2 คือค่าธรรมเนียมการส่งมันจะน้อยกว่าแบงก์ชาติทั่วไปนะครับผม สมมุติคุณจะส่งเงินจากประเทศไทยเนี่ยไปสวีเดนอย่างเงี้ย ค่าธรรมเนียมมันจะแทบไม่จะไม่มีอะไรเลย เพราะเราจะไม่มีตัวกลางในการส่งคือแบงค์นะครับผม อันนี้คือส่งจาก Bitcoin Wallet ของคุณเลย จากเมืองไทยไปเมืองสวีเดนนะครับผม มันจะเร็วกว่าด้วย แล้วคุณจะไม่โดนค่าธรรมเนียม เยอะแบบแบงค์ทั่วไป ข้อที่ 3 คือคุณไม่ต้องมีบัญชีธนาคารดั้งเดิมก็ได้ คุณก็สามารถส่งเงินได้เลย แค่คุณมีอินเทอร์เน็ตนะครับผม ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือบล็อกเชนนะครับผมบล็อกเชนเนี่ยบล็อกเชนมันคือความโปร่งใสอีกตัวหนึ่งนะครับผมของ Bitcoin เวลาคุณส่ง Bitcoin กับบล็อกเชนเนี่ยเขาจะมีการบันทึกสาธารณะไว้ให้ดูเลยว่าวันนี้นะเวลานี้นะ คุณได้ส่ง Bitcoin ไปตอนนี้นะ แล้วก็ไปถึงคนคนนี้นะ สิ่งนี้ข้อดีก็เลยแบบว่า ถ้าคุณมีเงินสด คุณไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ไง อ่ะอีกตัวเต็งของ Bitcoin เลยก็คือ Bitcoin เนี่ยเขาจะมีตัวจำกัดคือ 21 ล้านเหรียญเท่านั้น แล้วเขาไม่สามารถพิมพ์เข้ามาอีกเนี่ย เหมือนกับ fiat นะครับผมก็คือเงินที่เป็นดอลลาร์อะไรเงี้ยพอ Bitcoin เขาจำกัดไว้ว่า 21 ล้านเหรียญแล้วมันก็จบไอ้ตัวนี้คือมันส่งผลกับภาวะการฝืดของเงินครับผมเมื่อเราเทียบกับ fiat นะครับผมเพราะตัว fiat เนี่ยเขาพิมพ์มาตลอดเวลา เงิน Bitcoin มันก็ต้องมีค่ามากกว่าเงิน fiat แน่นอนใช่ไหมโอเคครับ เรามาคุยเรื่องข้อเสียของ Bitcoin กัน ข้อที่หนึ่งเลย การผันผวนของเงินเนี่ยมันสูงนะครับผม แล้วมันจะยากที่จะใช้เป็นสกุลเงิน Bitcoin เนี่ยแม่งขึ้นขึ้นลงลงทุกวันนะครับผม 10%บวกวันหนึ่งผมก็เคยเจอมาแล้ว ลงมา 10%ต่อวันผมก็เคยเจอมาแล้ว ถ้าจะเปรียบเทียบกับสกุลเงินไทยหรือว่าสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยมันมั่นคงกว่า อันนี้ก็เลยข้อเสียของ Bitcoin ถ้าซื้อ Bitcoin ผมจะไม่นำมันไปใช้จ่าย ผมจะคิดว่าเป็น investing พอ โอเค เวลา Bitcoin Wallet ของคุณเนี่ยโดนแฮ็กเนี่ย หรือว่าเงินหายไปหมดนะครับผม คุณจะไม่มีวันได้มันคืน คุณไปแจ้งความก็ได้ หรือว่าคุณไปทำอะไรก็ได้ คุณไม่มีวันได้มันคืน เวลามันหาย มันหายเลย ในวันนี้นะครับผมมันยังไม่มีการปกป้องผู้บริโภคจากรัฐบาลนะครับผม ยังไม่มีเลย มีก็มีน้อยมาก คุณไม่สามารถยกเลิกการผิดพลาดของการโอนเงินได้ เวลาคุณส่งเนี่ย คุณเขียนบัญชีผู้ที่คุณจะส่งให้เนี่ย ผิดไปเลขหนึ่งอะผิดก็ผิดเลย เขาก็ได้เงินคุณไปเลย แล้วก็จบเลยนะ คุณไม่สามารถไปเรียกร้องกับรัฐบาลหรือว่าตำรวจได้ว่าเอ้ยอันนี้ส่งผิดไปเขาไม่มีคนสนใจ เวลาส่งผิดก็จบเลย